อาสาพาชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเอ๋มาเดินเล่นที่วัดราชนัดดารามวรวิหารในเขตพระนครนี้เองค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในวัดนะคะ แต่แน่นอนว่าอาหารอร่อยที่ไหนในกรุงเทพเอ๋ยอาสาพาชิมเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแถวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าชิมบ้าง ตามเอ๋ยไปเลยค่ะ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะก็คือร้านกาแฟใต้ต้นเกดค่ะ ที่ตั้งอยู่ในวัดราชนัดดารามนี่เองค่ะ อยู่ติดกับด้านหลังของโลหะปราสาทเลยนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าต้นเกดเนี่ยใหญ่มากเป็นร้านกาแฟที่อยู่ใต้ต้นเกดจริงๆค่ะบรรยากาศเนี่ยน่านั่งมากเลยเดี๋ยวตามเอ๋เข้าไปชิมกาแฟกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะเมนูที่เอ๋ยลองมาสั่งในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Ice Mocha Coffee ค่ะกับวอฟเฟิลนะคะ ซึ่งสั่งมา 2 หน้าด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นวอฟเฟิลครีมสด banana with chocolate นะคะแล้วอันที่ 2 ค่ะก็เป็นคาราเมลกับแอลมอนด์ค่ะ เดี๋ยวเอ๋ยลองชิมตัวกาแฟก่อนเลยดีกว่านะคะ โอ้โห น่ารับประทานมากค่ะ มีการตกแต่งมาด้วยนะคะเนี่ย อันนี้นะคะเขาเป็นกาแฟที่เป็นแฟรนไชส์ของ Vivid Coffee นะคะ เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งค่ะ ซึ่งเน้นความเข้มข้นนะคะ กลมกล่อมแล้วก็เป็น นมสดนะคะ กลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ รสชาติเนี่ยไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของช็อกโกแลตนะคะ เป็นโกโก้ค่ะ ขมนิดๆ เยี่ยมมาก ฟินค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศก็ดีมากนะคะ นั่งใต้ต้นเกดนี้นะคะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าอายุของต้นเกดต้นนี้นะคะ นับไม่ได้เลยค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แล้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมวอฟเฟิลกันเลยนะคะคุณผู้ชม แหมน่ารับประทานมาก สั่งมา 2 หน้านี้นะคะ คุณผู้ชมคิดว่าราคาเท่าไหร่คะ นี่นะคะ 2 อย่างนี้ราคาเพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาใช้แป้งค่ะวอฟเฟิลที่ตีเอง แถมครีมสดนี่เขาก็ทำเองด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิมกันที่ banana chocolate ครีมสดกันก่อนนะคะ จะตักแล้วนะคะ ครีมนุ่มมากค่ะคุณผู้ชม ตัวครีมสดนี้ที่เขาตีเองนะคะ ไม่หวานด้วยนะคะ มีกล้วยกับช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็น่าจะหอมคาราเมลน่าดูเลยนะคะ มาแล้ว ชิ้นแรกของเราคำโตเลยค่ะ เมื่อกี้ที่ชิมไปนะคะ ในตัวนี้นะคะ คาราเมลเนี่ยก็กำลังหวานกลมกล่อมเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอลมอนด์เนี่ยนะคะ กรุบกรอบมาก รวมกับครีมสดที่มันๆนะคะ นี่มันเข้ากันมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม สำหรับตัววอฟเฟิลนี้นะคะ จานเดียวเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมา 2 ชิ้น สามารถทานได้ 2 คน ถ้าทานคนเดียวทั้งหมดนี่รับรองว่าทานแทนข้าวได้เลยค่ะ เพราะว่าจะอิ่มมากๆ แต่ทาน 2 คนนี่กำลังดีค่ะ ฟินมากค่ะคุณผู้ชม ลมเย็นสบาย ฟังเสียงนกร้องนะคะ ใต้ต้นเกดต้นใหญ่ อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองชิมดูนะคะ อาหารที่นี่เนี่ยอร่อยมากนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีวอฟเฟิลกาแฟแล้วนะคะ อย่างอื่นเขาก็มีนะคะ เครื่องดื่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกชา สมูทตี้ มิลค์เชค หรือว่าจะเป็นกาแฟชนิดต่างๆนะคะ รวมถึงยังมีขนมปังปิ้ง โรตีปิ้งนะคะ แล้วก็สังขยาก็มีด้วยนะคะ เยอะแยะมากมาย สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมานั่งชิลจิบกาแฟแล้วก็ขนมอร่อยอร่อยอย่างนี้นะคะ ภายในบรรยากาศสุขสงบของวัด ใต้ร่มเงาของต้นเกดใหญ่นะคะ สามารถมาได้ค่ะที่ร้านกาแฟใต้ต้นเกดในวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ อยู่ข้างหลังโลหะปราสาทนิดเดียวเองนะคะ มาซึมซับบรรยากาศสุขสงบของวัดแล้วก็บรรยากาศสวยๆของโลหะปราสาทค่ะ ที่ร้านกาแฟใต้ต้นเกดในเขตพระนครนี้นะคะ วันนี้อาสาพาชิมต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อาสาพาชิม